มาทายคำ จังหวัด
พะเยา
พังงา สัตว์ หนู
แมว หอหีบเหรอ
ใช่ ตึง
หอย
คนดัง ขอไข่ ใครอ่ะ ขนเพชร ขอไข่เร็ว
คิดไม่ออก
ยอมไหม
ยอม
ไปต่อ ผลไม้พืช ระกำ
ระกำมันลอลิงไม่ใช่หรอ
ระกำ
รอเรือเหรอ
ใช่ ตึง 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 ตึง
รากผักชี
หมด อาหาร
จักจั่น
อาหาร
จักจั่นทอดไง เอาเลยเธอจะจะตอบอะไรเอา
เจียวไข่ ต่อไปอาชีพ ตำรวจ
ติ่งเกาหลี
น้ำลายไหล